สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบ้านลำเพลิน Official ครับบรรยากาศช่วงแรงๆบ่าย 2ครับ จะไปหาบ่าย 3พี่น้องครับ มาเมืองครับบรรยากาศหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาก็จอดรถอยู่หลังห้านครับมองนี้เลยนี่ครับตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้ก็จอดได้พี่น้องนี่ข้างหลังครับ แต่ว่าเราเล่นอยู่ อันนี้ก็ค่อนข้างจะอันตรายครับเพราะรถมันสวนไปสวนมาหลายเวทีก็เสร็จแล้วนะครับ เร็วบักคักเมื่อกี้ไปกินของครับขอบคุณกำลังใจจากคุณพานุวัฒน์ครับ จากคุณพ่อจากบางทีนะครับ แล้วก็คุณแม่หลายๆท่านครับ โอ้ขอบคุณกำลังใจครับอบอุ่นครับอบอุ่นวันนี้กำลังใจดีแฮงสุดยอดครับ นอนอยู่เทิงรถครับกำลังใจดีมากเลยวันนี้นะเวทีเสร็จแล้วอาดคือนอนเมียบกันเนี่ยนี่ครับ เสร็จแล้วสุดยอดเองโอ้มีหอดห่มให้พักเมื่อยวะเขาทาปลาเรียวะนี่ครับข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังแล้ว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 สังกะสีกำลังตั้งโอ้นี่ครับเวทีตั้งเร็วแฮงเพิ่นเริ่มตั้งแต่8 โมง 9 โมงพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเราสิพาน้องเบียร์ไปเดินเลาะนะฮะหันมีดก็แล้วแล้วครับเหลือแต่เอาไฟลงพามป๊าดโถเวทีไหมคือยิ่งใหญ่อลังการเนาะ มาครับ มื้อแลงพี่น้องมาหลายๆ หม่องจำหน่ายขายบัตรขายตั๋ว นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งผู้เฒ่าทางพุ้น เพิ่นพากันตื่นไปนอ เริ่มปวดขาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ ทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์มื้อแลง บัตรจักบาทบ่รู้เพื่อน
ไม่ออกแล้ว จอดเนี่ย
อ๋อ ฮ้อน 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 พาไปเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นนอนทางพี้ครับ ป๊าดโธ่ หม่องนี้มันมีปลั๊กไฟพี่น้อง มันมีไฟ มันมีพัดลม มีห้องน้ำอย่างดี มันเลยสะดวกสบาย นี่ครับ รถพ่อกรรชัย รถพ่อคำมอด รถพี่นนท์ ชานนท์ รถพี่ต้นวิมลชัย มีแอร์นอน มีแอร์อะไรนะ เขาเรียกว่าแอร์ แอร์ในรถนะครับ คุณพ่อก็ทันได้ตื่นบ่ หว่างแลงผมมาจอดนี่แหละ หว่างเว็น มาจอดแล้วก็ตื่นนอนพักผ่อนเรียบร้อย ศาลานี้คือให้ศิลปินแดนเซอร์นะฮะ เขามานอนพักผ่อนนะครับ ได้หลับหูหลับตาพอได้มีแฮง เป็นหมอลำนี่ก็สู้ชีวิตเนาะ คุณพ่อว่าได้ตื่น ขึ้นไปวะ โอ้ แล้วนอนอยู่ มันฮ้อนแดดเนาะ ผู้เฒ่า เตรียมความพร้อมแล้ววันนี้นะฮะ สะเดิดแน่นอนพี่น้องครับ เข้ามา เขาเรียกว่าอะไร มาจวดมาเจ้า มาโจกมาเจ้านำกันครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลง โอ้ย แล้ว เหมือน
เดี๋ยวให้คุณโยมตอนที่ มีสตังค์อยู่นะคุณโยม มารับได้ที่กองอำนวยการ มีสตังค์มีไข่ด้วย
ยอด อันนี้เป็นฐานพระใช่ไหม ทีมงานบางกลุ่มก็นอนพักผ่อนอยู่
มารับได้ที่กองอำนวยการ
โอ้ย พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ ฮ้อนแดด วัดสวยมาก เออ คือเรียกว่าคุณนะ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับ ช่องบาสลำเพลิน Official ครับ FC ทุกคนครับ พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ